สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินขนมเลเผ็ดกันนะคะ
นี่ไง
เก็บให้ด้วย
ไม่มีมีเซนเซอร์ไม่ต้องทำงานเองเขาเซ็นเซอร์ให้เสร็จ
เข้าต้องเซ็นเซอร์ก่อนอยู่แล้ว
อ๋อเขาชมว่ารวย
ด้วย
เออชมว่ารวย
เนี่ย มันก็เลยไอ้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 เทรนเนอร์เนี่ย
แกะเป็นถ้วยเลยอะ
ค่ะ ตอนแรกมันยังไม่มีเรื่องกันในทันที
ยังไม่มีเรื่องยังไม่มีเรื่องพอหลังจากที่
ไม่
น้องการ์ตูนกินรสอะไรคะ
อาจจะเงียบกันแบบนี้เขาบอกว่าพี่ขับทำไมแบบนี้ล่ะครับ มาปาดหน้าผมทำไมล่ะครับ
กินรส extra barbecue
เองเขาก็กลับไปที่ค่ายมวย
ก็กลับไปทีนี้ไป
เอ็กต้าลายเขียว
อ๋อ
เกณฑ์
สี
เผ็ด
พวกมา
มันจะเป็นสีนี้เลยนะคะ
ไปเกณฑ์พวกมาแล้วคิดดูค่ายมวยนะพ่อ
เผ็ดเหรอ
โอ้โห
มาเลยค่ะ
ว้าว
แต่ละคนลุมชอบ
เอามาลุมสกรรม
อร่อยไหม
เออ
เขาอะแล้วคิดดูแต่ละคนน่ะเป็น
ของชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ของค่ะ
แม่ไม้ทั้งนั้นน่ะ
อ่า
ให้ดูเลยข้างหน้าเป็นเป็นยังไง
คิดดูว่าเขาจะน่วมขนาดไหน
เดี๋ยวเผื่อเผื่อ
นะ
นะครับ
เผื่อมีคนอื่นพี่ๆน้องๆอยากสนใจซื้อกินนะคะ
แต่เอาจริงๆอะเราที่เราเคยรู้มาพวกนักมวยหรืออะไรคนที่เขามีวิชาเขาไม่ใช่ไปทำคนมั่วๆซั่วๆอย่างนี้นะเขาต้องมีแบบ
มันมีหลายรสนะคะ
คือจริงๆมวยอะเขา
ใส่นักกีฬา
อ่ะ
เขาไม่
ไม่ต่อยข้างล่าง
กินแบบฟินๆ โดยไม่ล้างหน้าใช่ไหมคะ
เออ สังเวียนใช
วี
่
เยี่ยมนะครับถ้าต่อยข้างล่างเขาเรียกว่าอันธพาล
เออ นั่นแหละนะคะแล้วก็ยกพวกมาแล้วดูซิคนเจ็บเนี่ยโอ้โหเจ็บมาก
นะ ตอนนี้ทีมข่าวได้เดินทางไปที่ค่ายมวยเทรนเนอร์คนนี้ทำงานอยู่
ค่ะ
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุพบกับชายคนที่ลงมือเจ้าตัวบอกว่าตัวเองไม่ได้ใช่เทรนเนอร์นะ ไม่ได้มาทำงานที่ค่ายมวย
ค่ะ
วันเกิดเหตุถูกวินจักรยานปาดหน้าแถมยังพูดท้าทายเห็นไหม
อะไรคะรีโมทเหรอคะ
อ่า
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม
เนี่ยพอวะ
แถมยังพูดท้าทายประกอบกับคนเห็นในวินเยอะก็เลยไปตามรุ่นพี่ที่ค่ายมวย
ค่ะ
ทุกคนค่ะขนมเนี้ย <coughs> เขาจะเป็นเด็กห้ามกินนะเพราะเด็กกินแบบเผ็ดแน่มีมีคนมีเจียวหูเขาแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนโคตรเผ็ดเด็กห้ามกินสองหัวนี้เลยเนาะ
อัลมอนด์เฮเซลนัทวอลนัทใหม่อัลมอนด์โคกะ mix three nut
หลอนมันได้ด้วย อ๋อ แต่ของคนก็ยากไม่ได้นะคะ อืมอร่อยมากค่ะ
อ๋อ เฮ้ยมันหนาวเงี้ยอ๋อเป็นหวัดเลยอู้อู้หิมะตกเฮ้ยหิมะตกเข้ามาถึงในห้องเลยโอ้
นี
เออเป็นหวัดจ่ริงนะเนี่ย
อยากใครอยากกินไปซื้อในเซเว่นได้เลยค่ะไปซื้อไปชิมได้
โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ยอุ้ยในบ้านก็ตกแมวแมวนี่ก็ยืนธรรมดาเลยไม่หนาวเหรอเฮ้ยอ๋ออ๋อเป็นหวัดจริงนะเนี่ยอ่ะเออไปออกไปข้างนอกดีกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอืมเสื้อกันหนาวผ้าพันคอไม่มีค่าจ่ายเลยโอ้ยอ่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยอืมเอ้ยมันคุ้นๆหัวม่วงๆชุดสีม่วงๆใช่แน่นอนสีฟ้าเออหันซ้ายหันขวาก่อนเผื่อมีรถพี่ฟ้า
อ่ะ
พี่ฟ้าฮัลโหลฮัลโหล
ใครเรียกเนี่ยโอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขออร่อยมากเลยนะคะ
เอ้ยหวัดดีพี่เกดนี่นะเล่นเล่นเรามาเล่นสกีกันหน่อยไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาหนาวมากเป็นหวัดด้วยเนี่ยดูดิเนี่ยทำให้ดูเลยเห็นเปล่าเออ
โอ้น่าสงสารจริงๆเลยน่าสงสาร
แล้วพี่ฟ้ารู้เปล่าว่าทำไมมันถึงมีหิมะตกเนี่ยโคตรหนาวเลย
อร่อย นี่มันเป็น
เออน่าจะมีพายุพัดมาหรือเปล่านะ
ขนมสีแดงเลยนะคะใครกินเผ็ดมาก
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นดูพยากรณ์เมื่อเช้าดูหรือยัง
อะไร
พยากรณ์
นะคะ
มันคืออะไรเหรอ
หนูชอบนะ
อ่าประกาศไง
จิ้มน้ำไม่ด้วยเลยนะคะ
อากาศวันนี้เป็นยังไงอ่ะ
แต่ส้มไม่ค่อยเผ็ดนะ
อ๋อในช่องข่าวใช่ไหม
ขนมเลยอะ
เออใช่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 
อ่าแล้วเราจะทำไงเดียต้องไปดูใช่ไหม
กินนักแบบ
ก็ไปดูสิลองไปดู
ใครอยากกินไปได้ใช่ไหมได้เลยนะ
เปิดช่องไหนเดียพี่ฟ้า
เออช่องไหนก็ได้ช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปด
อ่ำ
อุ้ยมีช่องศูนย์ปะ
อร่อยค่ะ
เฮ้ยน่าจะยังไม่มีนะ นายต้องซื้อเปิดเองแล้วแหละช่องนั้นอ่ะ
อุ้ยช่องไฟก็ไม่เว้น
โอ้โหหลอดช่องก็ไม่ได้เงื้อ
ต้องเป็นหลอดซีนอนแล้วแหละ
โอ้โหแสบตาเลยนะ
ใช่มันจ้าซะเหลือเกิน
อืมจ้าเลยจ้า
อืม
เออแล้วโหไฟ
ไหนลองเปิดดูดิ
อืมโอเคไหนไหน
เปิดเปิดเปิดพยากรณ์อากาศ
เออดูด้วยฉันดูด้วย
อย่าบังดิพี่ฟ้า
อ่าอ่าโทษโทษโทษสัญญาณไม่ถึงเหรอ
ก็สวัสดีครับ วันนี้พยากรณ์อากาศของวันนี้ก็คืออ่าอากาศอาจจะหนาวบ้างเป็นบางจุด แล้วก็หนาวหนาวจนแข็งเลยครับ แล้วก็จะมีหิมะตกบ้างไม่บ้างอ่ะเยอะมากเลย ระวังทุกคนก็โปรดดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ตอนนี้เอ่อที่ประเทศของเราก็มี
มัน อาใครไปตลาด
อ่าตัวอันตรายเข้ามาในประเทศแล้วนะครับ ก็คือเจ้ากระรอกตัวนี้นะครับที่ไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนะไอเนี่ย
อาใครไปตลาดนะคะ ดูฉันเริ่มเลยนะ
ผสมสี
น้ำ
ลูกโอ๋ค่ะ
ทำให้เราถ่ายคลิปไว้อะ
ใช่มันคือลูกโอ๊กนะครับมันเอาลูกโอ๊กไป
เดี๋ยวเธอบอกเลยนะ
ปักที่ภูเขาหิมะ
ทำแค่
ตอนนี้ก็คือหิมะละลายไปหมดแล้วทำให้พายุมันกระจายมาถึงประเทศของเราแล้วนะครับ ก็โปรดระวังตัวด้วยนะครับ ถ้าเจอก็รีบจับมันส่งตำรวจด้วยนะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอืมอืมใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน
พี่ฟ้านี่มันไอตัวนั้นนี่ตัวในพยากรณ์อากาศที่เขาบอกว่าให้จับส่งตำรวจอ่ะ
เออที่มันออกข่าวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ข้างหลังบ้านเราเลยเนี่ย
ไหนอะ
เราไปเลื่อนประมาณปิดเฉยเลย
เอาไปเลื่อนผ้าม่านปิดทำไมล่ะโอ๊ย
เอ้ยเราออกไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
โอ๊ยนายล็อกประตูไว้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ต้องออกไปทางนอกแล้วข้างนอกข้างนอกข้างนอกพี่ฟ้า
โอ้ยอย่าชนฉันดิ
อย่าบังดิ
โอ้โอ้โอ้โทษทีช่วงนี้ฉันมึนๆนะนะ
เอ้ยไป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 ข้างนอกข้างนอกเอ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่หลังบ้านเรานี่หว่า
อะ เอ้าแล้วนายวิ่งไปไหนอะเห็นมันวิ่งไปทางนั้นเหรอ
อยู่ข้าวข้างล่างมีร้านข้าวอยู่
โอ้ใจเย็นๆเด้อ
เอ้ย
หนาวแล้วสมองสมองมันแข็งหมด
เอ้ยเอามันไปไหนแล้ววะ
เอ้ยหายไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยฟ้าน่าจะไปตรงร้านข้าวแหละจริง
เฮ้ยฉันว่านายหิวข้าวมากกว่ามั้ง
ๆเอ้ยเราเราลองไปลองลองไปดูก่อนไหมเออ
อ่าโอเคโอเคไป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 มันอาจจะหิวข้าวเหมือนพวกเราก็ได้นะ
ใช่ โหแล้วเจ็บขามากเลยเมื่อกี้ลื่นลื่นล้ม
ลื่นลื่นล้มเหรอ
ใช่
โอ้ยหิมะมันลื่นนะนายต้องระวังนะพี่เกต
ใช่ มันคือสายหิมะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยล้มแบบตั้งตัวแทบไม่ทันเลย แล้วมันไปไหนแล้ววะ
เหรอเอ้ย
เอ้ยนั่นไงพี่ฟ้าเห็นเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆนะใช่เหรอ จริงเหรอ
เออ
เอ้ยใช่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 มันวิ่งไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยสายตาสั้น
นานแล้วได้แล้วแหละ
วิ่งไปทางไหนอะพี่ฟ้าซ้ายหรือขวา
ไปทางนั้นแหละ ถูกแล้ว
ทางไหนอะ
ตอนนี้เผ็ดไม่ไหวแล้
ทางนั้นแหละ
เอ่องั้นพี่ฟ้าเราแยกกันไปแล้วกัน
ว
ฮะแยกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกตไปทางซ้ายพี่ฟ้าไปทางขวาเอ้ยเดี๋ยวพี่เกตไปทางขวาพี่ฟ้าไปทางซ้ายเอาทางไหนไม่รู้อะเดี๋ยววิ่งตามไปก่อนแล้วกัน
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เออเออโอเค โอเค โอเค.